ก็โปรแกรมในการสั่งพิมพ์เครื่อง mimaki ก็จะเป็นตัวนี้ mimaki Rasterlink พอเปิดมาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ไฟล์เราก็เปิดในนี้ได้เลยไฟล์ แล้ว Open โอเคเราก็หาไฟล์เหมือนเดิมครับก็เป็นไฟล์ของกราฟิกคนไหนแล้วก็เปิด ไฟล์ตัวนั้นขึ้นมาเป็นไฟล์ตัวนี้เราก็ Open ได้เลย พอเปิดมาเลื่อนมาดูไฟล์ของเราที่เปิดมาเป็นประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเรามาที่นี่ Quality ตัว Q เข้ามาปุ๊บ ในการปรับในหน้านี้ก็จะมีแค่ Resolution ตรงนี้ ถ้างานไม่ได้ซีเรียสหรือว่างานต้องการด่วน เราก็จะใช้โหมดนี้ แต่ถ้าเราซีเรียสเรื่องสีเราก็จะใช้โหมดนี้เพื่อให้มันละเอียดขึ้น โอเคเราอยากให้งานมันละเอียด กับในกรณีหนึ่งก็คืองานกล่องไฟเราก็จะใช้ตัวนี้600 คูณ 1,200 โอเค นี้ เรามาอยู่ในหน้านี้ General โอเคเข้ามา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ถ้ามันใกล้มากเราก็ซูมเอาออก โอเคหน้านี้ก็เหมือน ก็เป็นหน้าที่ไว้เราปรับ แนวตั้งหรือแนวนอน โดยหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ส่วน position ก็คือ เราอยากให้มันอยู่ตรงกลางเราก็กดให้มันอยู่ตรงกลางได้เลยแล้วก็กดให้มันอยู่ตรงกลาง Copy ถ้า กรณีที่มันมีหลายชิ้น อย่างงานตัวนี้มี2ชิ้นเราก็ Copy 2 ชิ้นได้เลยโอเคมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น2ชิ้นให้เรา เสร็จปุ๊บเราอยากให้มีระยะห่างหน่อย เราก็ มาที่ Layout ตัวล่างก็คือ เป็นตัวที่ ความห่างระหว่างชิ้นล่างกับชิ้นบน ส่วนตัวบนจะเป็น ด้านข้างก็คือถ้าเป็นงานที่ชิ้นมันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้านข้างเราอยากให้มันห่างเท่าไหร่เราก็ค่อยใส่ เข้าไปว่า เท่าไหร่กี่มิลอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้ผมอยากให้มันแค่5 มิล โอเคมันก็จะเด้ง ห่างออกมาแค่5 มิล โอเค ในหน้านี้ก็จะมีการปรับแต่งอยู่แค่ประมาณนี้ โอเคต่อมา ก็มาที่ตัวนี้ execution หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ เป็นการสั่งพิมพ์หรือสั่งพิมพ์ โอเคเราก็จะ เลือกที่จะ print only เลยแล้วกด start ก็ได้หรือจะ read and print แล้วกด start ก็ได้ ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่2ตัวนี้ แต่2ตัวนี้ก็คือคุณสมบัติก็เหมือนกันก็สั่งพิมพ์ก็ได้เหมือนกันทั้งคู่จะกดตัวไหนก็ได้ในระหว่าง2ตัวนี้ จะกด start ก็เครื่องก็จะทำงานสั่งพิมพ์ได้เลย ในกรณีงานที่มี spot ก็จะมี spot ขาว spot ใส ในการทำไฟล์มากราฟิกเขาจะทำมา2ไฟล์ให้เรา สมมติเราก็ หาชื่อของกราฟิก ที่ ทำไฟล์มาให้เราโอเค เขาก็จะกำหนดมาแล้วแหละว่า spot ใส เป็นงานอะไรพวกนี้เขาจะส่งมา2ไฟล์ซึ่งเราก็เปิดมา ทั้ง2ไฟล์เลย แล้ว Open โอเคเราก็เลื่อนมาดู งานจริงก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวบน ถ้าเรามองไม่ค่อยเห็นเราก็เลื่อนให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้โอเค ตัวนี้จะเป็นงานจริงส่วนไฟล์ที่เป็นสีแบบนี้ จะเป็น spot ในการเปลี่ยนเป็นค่า spot เรามาเปลี่ยนที่ตรงนี้ อยู่ใน property กดเข้าไป ในการเปลี่ยน spot ก็จะมาอยู่ในนี้ job attribute เราเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า mono color กดเข้าไป เสร็จปุ๊บเรามาดูสี ว่ากราฟิกทำสีอะไรมาอย่างสีชมพูก็จะเป็นมาเจนต้า ถ้าทำสีดำ ถ้ากราฟิกทำสีดำมาเราก็เลือกเป็น black เขาทำมาเป็นมาเจนต้าก็ สีชมพู cyan ก็สีฟ้า yellow ก็สีเหลืองมาเจนต้าสีชมพู แล้วเรามาอยู่ที่นี้ ถ้ากราฟิกแจ้งงานเราว่าเป็น spot ขาวเราก็ติ๊กที่ white กับ white แล้วกดโอเคได้เลย แต่ถ้าเขา กำหนดมาว่าเป็น spot ใส เราก็มาติ๊กที่ clear ที่ clear แต่ใสจะมีอยู่2แบบจะมีใสแบบ เป็นใสด้านกับใสเงา ในกรณี spot ใสที่กราฟิกเขาระบุมาจะเป็นใสเงา เราก็ค่อยติ๊ก2ตัวนี้ แล้วมาเปลี่ยนที่ UV mode รีโมทก็จะมี matte print กับ glossy print matte print ก็คือแบบด้าน glossy ก็คือแบบเงา กราฟิกต้องการแบบเงาเราก็เลือกไปที่ glossy แล้วกดโอเค เสร็จปุ๊บ เราเลือกตัวนี้ทั้งสองอัน เลือกตัวนี้ทั้งสองอัน เสร็จ แล้วต่อจากนั้นเราก็มาที่ในไอคอนตัวนี้ composition กดเข้าไป มันจะมีเป็น2ไฟล์ที่เราเลือกมาเมื่อกี้ งาน spot โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น spot ใส จะต้องอยู่ด้านบนก็คือเรากดเมาส์เราลากลงมาได้เลย ก็จะสลับเปลี่ยนกัน ถ้าเป็น spot ใสส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบนแต่ถ้าเป็น spot ขาวจะอยู่ทั้งบนหรือล่างก็ได้แต่โดย spot ใสส่วนใหญ่เขาจะให้อยู่ด้านบนกัน โอเคพอเราเลื่อนให้มันอยู่ด้านบนเสร็จเรามากดที่ปุ่มนี้ได้เลย ปุ๊บขึ้นมาเราก็กด yes มันก็จะเป็นการ merge หรือการรวมทั้งสองไฟล์นี้เข้าด้วยกัน เพื่อที่จะพิมพ์ spot อันนี้ก็เหมือนเดิม เราก็กดมาที่ Quality ในงาน spot โดยส่วนใหญ่จะใช้เป็น600คูณ1,200ถ้า600คูณ1,200อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ้าเป็นงาน spot โอเคอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร มา ที่ General เหมือนเดิมครับก็คือเรามาจัดตำแหน่งจัด position ให้มันอยู่จะกึ่งกลางหรือจะอะไรอะไรก็หรือจะ copy ก็อันนี้ก็เป็นในหน้าของ position ก็เราก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากเพราะมันมีแค่1ชิ้นหรือถ้ามันมี copy เราก็ค่อยเพิ่มจำนวน copy ขึ้นไป โอเคก็มาที่ execution เหมือนเดิมก็ สั่งพิมพ์ได้เลย นี่ก็จบ โอเค ในการขึ้นวัสดุ มาที่ตรงนี้ ก่อนจะขึ้นเราเช็คตรวจตรงนี้ก่อนว่าอันนี้มันคือการเอาลง ตรงนี้ ก็คือเป็นการยก ตัวล้อจับวัสดุขึ้น เราก็ยกขึ้น เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ ก็ สอดเข้าไปได้เลยโอเคฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็เลื่อนเข้ามา เลื่อนมาใส่ แล้วก็หมุนล็อก หมุนตัวนี้ล็อกเพื่อไม่ให้มันขยับ โอเค ก็ สอดเข้า ตรงนี้ได้เลย สอดเข้าไป โอเคถ้ามันยื่นออกไปแล้วเราก็ ล็อกมันไว้ได้เลยโอเคมันก็ไม่ขยับละ ไปข้างหน้า โอเคแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ายกขึ้นก็คือการคลายวัสดุให้เราเลื่อนได้ เราก็ ดูว่ามันตรงไหมโอเค เราก็เลื่อนมาดู โอเคถ้ารู้สึกว่าตรงแล้วเราก็ ลองดูว่ามันตรงหรือไม่ตรงถ้าตรงแล้วเราก็ ปล่อย ล็อกได้เลยเราก็จะมีตัวนี้ เป็นแคปกัน หัวพิมพ์ชนวัสดุเราก็เลื่อน เข้ามาใส่ให้มันอยู่ในรูปแบบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ โอเค เสร็จปุ๊บมาที่หน้าจอ มันจะเป็นการเลือกว่าเราจะให้อ่านเฉพาะหน้า หรือว่าจะอ่าน ทั้งหน้านี้แล้วก็ความยาวของมันแต่โดยส่วนใหญ่เราจะอ่านเฉพาะแค่โล ก็คือเราก็กดซ้ายได้เลย ตัวนี้ เราจะไม่นิยมให้อ่านทั้งม้วน แต่ส่วนใหญ่เราจะ ให้มันอ่านแค่ด้านหน้าก็พอก็คือ ไม่ว่าจะขึ้นวัสดุไหนให้เรากดซ้ายอย่างเดียว ขวาเราไม่ต้องกดเรากดแค่ซ้ายโอเคกดปุ๊บ เครื่องก็จะดีเทคแค่ด้านหน้า โอเคขึ้นวัสดุเสร็จก็ ตอนนี้มันยื่นออกมาเยอะเกินแล้วก็กดเลื่อนให้มันอยู่ประมาณ ให้มันเลยจากแท่นสีเงินนี้ออกมาสักนิดหน่อย แล้วก็ ให้มันอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเราอาจจะต้องได้ตัด ในช่วงปลาย ของ วัสดุออก เพื่อกันไม่ให้หัวพิมพ์ชนกับวัสดุ สองฝั่ง เหมือนกันตัดออกเหมือนกัน ก็ตัดออกแบบนี้ โอเค เราก็ เลื่อน ให้อยู่ประมาณนี้ ให้วัสดุออกมาอยู่ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเลื่อนเสร็จเราก็กดโอเค โอเค เครื่องก็จะอ่านหน้าวัสดุ เรียบร้อย คราวนี้เรา ก่อนเราจะสั่งพิมพ์ เราต้องกดที่รีโมท อยู่ตลอดอยู่แล้วในรีโมทนี่ก็คือก่อนเราจะสั่งพิมพ์เราก็ต้องกดไว้ก็คือกดไปเลยโอเค ถ้ามันอยู่ในหน้าตาแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือพร้อมที่จะพิมพ์ได้แล้ว เมื่อกี้เป็นแบบพิมพ์ธรรมดา สมมุติถ้าว่าเป็นโหมดกล่องไฟหรือว่าเป็นงานตู้ไฟ โอเคเราให้กดตรงนี้ออก แล้วเรามาที่เมนู ไปที่ Setup ก็ Enter เข้า Setup Setup กด Enter เข้าไปอีก ในงานกล่องไฟ มันจะมีคำว่า Overprint ก็คือกล่องไฟเราจะใช้อยู่ที่ เลข2นี่ก็คือเป็นจำนวนในการพิมพ์ซ้ำว่ากี่รอบกี่อะไร ถ้าเป็นงานกล่องไฟเราก็จะให้มันซ้ำกันอยู่ประมาณ2รอบ โอเคเป็นการพิมพ์ซ้ำ2รอบ ซึ่งนี้มันอยู่ในค่าที่ต้องการที่จะพิมพ์กล่องไฟอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ให้พิมพ์กล่องไฟเราก็แค่ เปลี่ยนให้มันเหลือแค่1รอบก็พอ แล้วเราก็ enter แล้วก็กดออก แต่ถ้าเป็นกล่องไฟ โอเคเรากดเปลี่ยน เพิ่มขึ้นให้เป็น2แล้วก็ enter enter แล้วก็ออก มาหน้านี้ แล้วก็กดรีโมทเพื่อรอสั่งพิมพ์ โอเค